สวัสดีค่ะ แหม่มมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็เราก็ธรรมชาติบำบัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ การที่เราปลูกและดูแลต้นไม้จะทำให้เรารู้สึกว่าการมีชีวิตเพื่อดำรงอยู่ การแผ่กิ่งก้านสาขา การที่พยายามมีชีวิตอยู่ มันเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ทำให้เรารู้ว่าอย่ายอมแพ้ คราวนี้ที่จะต้องขุดต้นนี้เพราะว่าเขาโดนแดดค่ะ เขาก็ใบเหลืองไหม้นะคะ กระถางนี้มี เอ่อ passion fruit นะคะ คือเสาวรสนั่นเอง เอาไปเกาะที่รั้ว แล้วคราวนี้มีกวักมรกตอยู่ด้วย กวักมรกตอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะคะ เขาก็ใบเหลืองเลยนะคะ เราก็เลยจะต้องมาขุดเขาออกไปนะคะ ภารกิจวันนี้ ให้ความช่วยเหลือต้นกวักมรกต ซึ่งรากก็ลงลึกพอสมควรนะคะ หัวก็ใหญ่ เราจะต้องมาแซะขอบด้านข้าง ให้ดินเขาแตกออกนะคะ แล้วก็ค่อยๆดัน ดันขึ้นมานะคะ กวักมรกตเป็นไม้ที่มีความทนมากค่ะ เป็นพืชนะคะ ที่เก็บกักน้ำได้ดี ส่วนกระถางนี้ก็เกลี่ยดินให้เรียบร้อยนะคะ ดินก็เป็นดินของบ้านเราเองนะคะ โอ้โห หัวใหญ่เลยนะคะ คราวที่แล้วเราแยกกวักมรกตที่กระถางแน่นนะคะ เราก็เลยจะยากมากกับการที่จะแบ่งเขานะคะ แต่ตัวนี้แบ่งไม่ยากค่ะ ล้างทำความสะอาดรากเขาก่อนนะคะ ให้เรียบร้อยตัวไหนที่เน่าเสียก็เอาออกซะนะคะ ตรงนี้เน่าเลย เราไม่ได้ดูแลเขา เขาอยู่ไม่ไหวนะคะ ที่เห็นตัดตัดไปเนี่ยก็หลายอันนะคะ ตัดไปปัก ตรงนี้เป็นเขียวนะคะ กวักมรกตเขียวใบ ใบใหญ่ กระถางที่แล้วที่ตัดออกคือกระถางนี้นะคะ แน่นมาก ยัง นี่สัปดาห์หนึ่งแล้วยังไม่ได้เอาลงดินเลย แช่น้ำไว้ก่อนได้นะคะ ตัวนี้รากเขาขยายได้ดีพอสมควร เราแค่หักนะคะ หักเก๊กแก๊กออกเลย เขาก็จะหักเป็นช่อๆให้เรานะคะ นี่ไงคะ หักออกมาแล้วได้สามกอพอดีนะคะ หัวละ สองสาม ก้าน ก้านเขายาวมากกว่าหนึ่งฟุตนะคะ ประมาณ สิบสามสิบสี่ นิ้วอะก้านหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็เอาไปแช่น้ำนะคะ หรือเอาไปลงกระถางได้เลยนะคะ กระถางพวกนี้ก็ต้องแยกเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากอแน่นมากทั้งหมดนะคะ ถ้าเราแยกเขาออกมาเขาจะสวยมาก อันนี้ก็คือดินที่แหม่มทำนะคะ ดินก็กวาดดินกวาดใบไม้มารวมๆกันไว้ บางครั้งก็ใส่เศษอาหารลงไปบ้าง ก็เป็นดินที่ใช้ปลูกต้นไม้ที่บ้านนะคะ ก็เป็นดินปุ๋ยอย่างดีนะคะ นี่แหละเราเอา เอ่อต้นเสาวรสมาไว้ที่รั้ว ต้นกวักมรกตก็เลยอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าแดดจัดนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง KruMam Studio นะคะ สวัสดีค่ะ
Saturday.